โอ้โหใส่รับสองชิ้นเลยสองอันเลยเหรอ
ไม่ดับปะ
บอกเลย
อืมแบตหมด
ฝ่ายนี้ถูกใจวัยรุ่น
ยังไง ยังไงถูกใจวัยรุ่นยังไง สวยมาก เอวยืดโพลีนะคะลูกค้าเอวยืดโพลีกิก้าตัวนี้เจ็ดสิบกิโล
แชร์ไปทีไปทีแล้วใช่ปะ แชร์ยัง
อืม อ๋อปิดแล้วเปิดใหม่ปะ
นี่นะฮะครับ
ได้แล้วเด็กใหม่แล้ว
แชร์แชร์ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
เอลิโพลี
แชร์ตอนนี้ได้เหรอ
เดี๋ยว
ได้
ครับน้องเข้าไอจีช่วงไหนเข้าไหม
เอาอะโตยังไง
เอวยืดโพลีกิก้าตัวนี้ประมาณเจ็ดสิบกิโลนะคะ
เอลิโพลี
บ้านแล้วใช่ไหม
ไปโชว์ละโชว์ละ
กระสอบระบุสองร้อยตัวแต่เปิดมาเกินทุกทีนะคะลูกค้า
เอาเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ยังไม่กดเลย โชว์ใหม่โชว์ใหม่โชว์ไปเลย
ป้ายนี้นะคะ
กันพลาด
เอวยืดโพลีกีซ่า
ดีเลย
มามาทางตรงนี้หน่อยครับโอเคครับ
โอเค
เป็นผ้าโพลีนะคะลูกค้า
อ่ะโอเค
ผ้านี้ดีเลย ช้ากว่าใช่เนี่ยฉันยืนตั้งนานแล้วเห็นปะเพิ่งจะมา ผ้าเป็นผ้าเนื้อเนื้อลื่นๆนะคะมันมันลื่นๆนะประมาณนี้ ป้ายกีกานะคะลูกค้ากระสอบประมาณเจ็ดสิบกิโลระบุสองร้อยตัวแต่เกินนะ หารเฉลี่ยออกมาเนี่ยต้นทุนจะถูกกว่างานกระสอบสี่สิบห้ากิโล
แขวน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 
ลืมลืมแขวน
เนี่ยทรงบอลลูนนี่น่ารักน่ารัก
เป็นเอวยืดล้วนนะคะลูกค้า
เน้นอวบใช่ไหมคะตัวนี้
ออกอวบเยอะหน่อยนะคะ ขายาว ทำงานได้เที่ยวได้ค่ะส่วนใหญ่เป็นทรงเอวสูง ลูกรีวิวส่งฟรีคุ้มนะลูกค้า เพราะว่า อย่างเงี้ย แม่ต่างจังหวัดอะชอบผู้ชายใส่ได้นะ โสภามายืนนะโสภาใส่ได้นะคะลูกค้าอย่างเงี้ยคือผู้ชายที่พี่ผู้ชายใส่ทำงานได้ด้วยอย่างสีสุภาพพวกเนี้ยอ้าวใส่เลยจ้ะใส่รีวิวแล้วหนึ่ง
นี่อ่ะโชว์เลย
เป็นกางเกงเอวยืดโพลีนะคะตัวนี้
รูบี้แบร์
<laughs>
เนี่ยคุณผู้ชายใส่ได้กล้องเห็นปะ คุณผู้ชายคุณพี่ขายคุณผู้ชายได้เลยนะคะเนี่ยมีลูกค้าหลายคนใส่ทำงานเห็นขามันไม่เห็นขาเดี๋ยว
ได้ ใช่ได้
ใส่สบายนะคะตัวนี้
ปรับกล้อง ใส่สบายค่ะผ้าตัวนี้แทบจะไม่ต้องรีดเลย
นี่ดูดิโอ้สวย
ไม่ค่อยยับเท่าไหร่แล้วก็ผ้าสะอาดด้วย
ถอดแล้วล่ะ
ตัวนี้เจ็ดสิบกิโลนะคะลูกค้างานกระสอบระบุเจ็ดสิบกิโล ประมาณสองร้อยตัวค่ะ ตัวนี้งานขายง่ายนะคะ แล้วก็สินค้าหมดไวด้วย เพิ่งมาเนาะเพิ่งมาเมื่อวาน
เพิ่งมาเพิ่งมาครับผม
เพิ่งมาเมื่อวานซืน
มาไม่เยอะมาไม่เยอะ
นะใครอยากได้แจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้าจำนวนเขา นับที่ไรก็เกินสองร้อยทุกที
ใส่สบายบอกเลย
เป็นผ้าโพลีนะคะ รุ่นนี้เป็นผ้าโพลี
ไม่หลอนนะเนี่ย
ไม่ร้อนใส่แล้วเย็นๆ สบายๆนะคะ สีสันมีสีคุมโทนมี งานขายง่ายค่ะรุ่นนี้
อืม
เป็นงานล็อตใหม่เพิ่งมานะคะ ส่วนใหญ่ออกทรงบอลลูนเยอะด้วย
ลายค่ะ ลายสก๊อต
ข้างหลังเป็นสม็อก
สวยปะ
มองมองนี่
โอ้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  ลูกค้ารับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ
ขายดีนะคะกระสอบนี้
สินค้าขายดีค่ะลูกค้าเป็นขายยาวเนาะ
เพราะว่ามันคุ้มอะค่ะเจ็ดสิบกิโลมันสามพันสาม
อืม
กระสอบประมาณเจ็ดสิบกิโลครับลูกค้า
ร้อยยี่สิบไอ้สองร้อยยี่สิบ
มีประมาณสองร้อยตัวครับบวกลบ
กระสอบระบุสองร้อยตัว
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเกินทุกทีนะคะเรานับที่ไรเกินทุกทีลูกค้าคลับไซส์นะคะเล็กมีใหญ่มี ตัวนี้ระบุสองร้อยตัวเหมือนลูกค้าซื้อกระสอบเดียวเหมือนได้เกือบสองลูกเลยนะ
ผ้า
กระ
คุ้มค่ะ
ใหม่ผ้าสะอาดมาก
กระสอบละสามพันสามร้อยครับ
ไปนะ
เป็นเนื้อโพลีนะคะเนื้อโพลีจะเป็นเนื้ออย่างนี้ออกจะเหมือนมันๆลื่นๆนิดนึงนะคะเห็นเนื้อผ้าไหมคะ
เห็นครับ
จะเป็นเหมือนมันลื่นนะคะ ผ้าโพลีรีดง่ายทำความสะอาดง่ายเลอะยากค่ะ ออกทรงบอลลูนออกทรงทำงานเยอะส่วนใหญ่เป็นทรงเอวสูงค่ะ
งาน ยู เอส นะคะ
เป็นเอวยืดทั้งหมดบางตัวเห็นเป็นข้างหน้าเป็นเหมือน
ตัวนี้ก็ใส่ได้เนี่ยผู้ยิ่ง
อย่างนี้นะแต่ว่าข้างหลังเป็นยืด
ตัวนี้ ตัวนี้ใส่ได้สบายเลย
ขายได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะลูกค้าเพราะว่าลูกเอ่อลูกค้าที่ขายปลีกเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเขาขายผู้ชายก็ขายดี คือผู้ชายไปใส่ทำงานได้เนอะพวกสี
เนี่ยส่งบอลลูน
ตัวนี้ยังมี
สุภาพ
น่ารักน่ารัก
ป้าย ยังไม่ตัดป้ายเลยใหม่
สวย งานแบบว่าป้ายสต็อกเยอะมากอย่างเงี้ยคุณผู้ชายใส่ได้เลย เหมือนแบบกางเกงทำงานอะลูกค้าคุณผู้ชายก็ใส่ได้นะแบบเนี้ยคุณผู้หญิงก็ใส่ได้ ขายง่ายค่ะแล้วก็ แม่แม่ต่างจังหวัดนะชอบผ้าแบบนี้เขาใส่สบาย
มีแบรนด์ปนนะคะ อันนี้ twenty one
เย็นไม่ร้อน ถ้าเย็นๆใส่สบายค่ะ อันนี้มันแบบยืดได้นะข้างข้างในมันจะเป็นยาง สวยนะ รุ่นนี้เป็นสินค้าขายดีนะคะ
สวยกว่านี้ไม่มีแล้วจัดไปถูกใจวัยรุ่น
เนี่ยคละไซส์เล็กใหญ่มีหมดนะคะลูกค้า เล็กใหญ่มีหมดเลย ใครสนใจลูกรีวิวแจ้งนะส่งฟรีนะคะลูกรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่มีจ้ะ
ใส่ทำงาน
ส่งบอลลูนนี่น่ารัก
ใส่ทำงานไปไร่ไปสวนสบายนะคะ
ผมชอบเลยตรงนี้
อืมอย่างเงี้ยใส่ใส่
เดี๋ยวว่า
สีสุภาพอ่ะลูกค้า
ไม่อึดอัดอ่ะ
สุภาพเจอ แรงจ้ะ คละไซส์นะคะ เนี่ยอย่างนี้ใส่สบายๆคนตัวเล็กๆก็ใส่ได้เป็นขายาวล้วนจ้ะ โอ้โอ้โอ้ อ้าว ลูกค้าสีสุภาพอย่างเงี้ยก็ใส่ทำงานสบายๆเลย
เยอะมากนะลูกค้าสองร้อยกว่า
จริงๆอ่ะมันก็คล้ายๆกันหมดเลยนะแต่ต่างกันแค่สีส่วนใหญ่ทรงก็จะออกทรงอย่างเงี้ย เล็กมีใหญ่มีอ่าสาวอวบอย่างนี้ก็มีคลาสไซส์เลยค่ะลูกค้า
เล็กนี่
อยากได้ลูกรีวิวแจ้งได้เลยลูกรีวิวเราส่งฟรีนะคะวันนี้มีรีวิวหลายรายการนะ
ขาดกัน ส่งทันส่งทัน
ฝากลูกค้ากดติดตามนะคะใครอยากได้งานไหนก็แจ้งมานะ
สี่ห้าส่วนป้ายกระทิงมายังครับ
เราส่งค่ะ ใกล้แล้วค่ะพี่สองสามวันสองสามวันเดี๋ยวน้องก็ทิ้งมา เดี๋ยวน้องก็ทิ้งมาแต่ว่า น้องก็ทิ้งจองมาหลายคนมากเลยตอนนี้
วางไว้
ไม่ถูกเลย แจ้งไม่ถูกเลยว่ามากี่ลูก
เดี๋ยวเอวีวางมานี่
อยากให้ได้ทุกคนนะคะฝากติดตามหน้าเพจนะคะอาทิตย์หนึ่งเราจะลงของประมาณห้าถึงหกร้อยลูก
เอาวางนะ
ลงวันละร้อยบ้างสองร้อยบ้างนะคะแล้วแต่
ว้าวหมุน ปั่นเชียบปั่นเชียบ
ตัวนี้เป็นผ้าโพลีค่ะลูกค้าสองร้อย สองร้อยตัวนะกระสอบระบุสองร้อยตัวแต่เกินจ้ะ
สองร้อยตัว เจ็ดสิบโล
เกือบสองลูกนะคะลูกนี้เกือบสองลูกเลยคุ้ม ใครชอบแนวกางเกงประมาณอย่างเงี้ยค่ะทรงเอวสูงนะน้องวางเอวสูงอย่างเงี้ยนะคะเป็นขายาว สวยนะลูกค้าหนูว่ามันเป็นงานขายง่ายด้วยตัวเนี้ย สะอาด
มันเป็นไปไม่ได้
ใส่ทำงานได้นะคะเที่ยวได้เลยสบายสบาย สีสันก็มีสีคุมโทนแบบใส่ทำงานได้ก็มีสีสุภาพ
นะ นะ
สวยนะ
มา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 
แดงอีกแล้ว
แทนหมด
แดงอีกแล้วป้าบเนี่ยลูกค้าตัวเล็กๆอย่างนี้ก็มีแต่ส่วนใหญ่จะไม่ออกเออไม่เอาไม่ออกเล็กมาก เนาะลูกค้าคลาสไซส์ปกติสวยนะแดงแป๊ดเลยดูดิสองตัวแล้วสีแดง
เจ็บจี๊ด
อันนี้ก็สวย
สีจี๊ดมาก เป็นผ้าโพลีนะคะอันนี้แดงเลือดหมู นี่ชมพูค่ะชมพูพีช
ว้าวแดงเลือดหมู
แดงเลือดหมู แดงเลือดหนูก็ได้ โดน กระสอบปนแบรนด์นะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยเรื่องแบรนด์นี้มองข้ามไปก่อนพี่ดูทรงดูสีดูลายไปก่อนนะ มองข้ามเรื่องแบรนด์ไปก่อนนะมันมีอยู่แล้วแหละนะคะปกติ แต่ว่าป้ายห้อยไม่เยอะอยู่นะลูกค้า ป้ายโลสต็อกอยู่ไม่เยอะนะนี่สีม่วงก่อนนะรักมากเลยผ้าโพลีนะคะลูกค้า กระสอบนี้คุ้มแน่นอน
ต้นทุนตกตัวละสิบกว่าบาทนะลูกค้า
ประมาณสิบห้าบาทสิบหกบาทต่อตัวนะคะลูกค้า
อืมกูหลอดก็มา
ประมาณสิบห้าสิบหกบาทต่อตัว
เกงคุลอตก็มา
หลอดยังไง
ตรงคุลอต
ไปให้อย่างไวนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีสามสี่รายการที่ต้องเปิดนะคะ ลูกค้า
เปิดโชว์เปิดโชว์
ใครอยากได้งานไหนก็รอ เอฟ เลยนะ ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ เหมือนเดิม ไปไวนิดนึงเพราะว่าเรารีวิวบ่อยบ่อยจะโชว์งานใหม่ให้ดูเฉยๆนะคะผ้าโพลี่อ่ะอีกทีนึงเผื่อว่าลูกค้าบางคนเพิ่งเข้ามานะคะ
ล็อตใหม่เข้าเมื่อวันเสาร์นะคะ
เป็นงานยู
ผ้าใหม่
เอส ครับลูกค้า
ยู เอฟ ค่ะ ยู เอฟ จ้า
นี่ ป้ายังไม่ตัดเลย
สวยนะ ส่วนตัวน้องว่าผ้าอย่างเงี้ย
เป็นงาน ยู เอส นะครับพี่ภาวินี
ง่าย สวยนะ ตัวนี้สวยนะคะ ผ้ามันจะแบบมันๆลื่นๆนะคะ เป็นผ้าโพลีกระสอบเนี้ย คือมันคุ้มกว่า สี่สิบห้ากิโล เพราะว่าหารออกมาแล้วต้นทุนเขาถูกกว่า น้ำหนักเขาเยอะกว่า จำนวนเขาเยอะกว่า
ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ เจ็ดสิบกิโลสามพันสาม
คุ้มกว่ากระสอบธรรมดานะลูกค้า
กระสอบใหญ่เริ่มเทิมนะคะ ยกไม่ไหวเลย
สีสันก็มีแทรกมาบ้าง
แล้วแต่ใครชอบสีแจ่มๆแจ๊ดๆมี
นี่ผมชอบสีนี้ส่วนตัว
สีสุภาพทำงานมี
ชอบสีส่วนตัว
อ่า สีโทนโทน สี earth tone มี นะคะ
งานปลายก็เยอะด้วย
ใช่
นี่แม่แม่ถามมาเยอะว่าน้องแนะนำหน่อยกระสอบไหนคุ้มๆกระสอบนี้เลยค่ะ
นี่ คุ้มจ้า
จากไปเห็นไหม
คุ้มจริง เพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะนะคะ แล้วก็ระบุจำนวนมาเลยนะ ไม่ต้องไปสืบ ถึงสองร้อยแน่นอนนะคะ แต่จะเกินเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถึงแน่นอน
โอ้ยอันนี้น่ารักตรงเอวค่ะ
อืม
ผ้าโพลีนะคะ ลูกค้า เป็นผ้าโพลีค่ะ
หนาวน่ารักเนี่ย
ผ้ามันจะเย็นๆนะคะ
ใช่ ผ้าเย็นใส่ไม่ร้อน
เบาๆเย็น
รับลูกรีวิวบอกนะ ลูกค้าค่ะ ส่งฟรีนะ ลูกนี้คุ้มแน่นอนค่ะ
ๆได้เห็นทุกตัวแถม
ลูกค้าเหรอ
ส่งฟรีนะคะ ลูกรีวิว
กระสอบนี้คุ้มนะลูกค้าโพลีนะคะ เป็นผ้าโพลีนะคืออะไรอ่ะเขารอลุ้นลูกยกกันอีกแล้วเหรอ
ยังไงดีกัน
สวยค่ะลูกค้ารุ่นนี้เป็นผ้ามันลื่นนะคะ กระสอบ เจ็ดสิบกิโลคุ้มกว่า สี่สิบห้ากิโลแน่นอน จำนวนก็เยอะด้วย หารเฉลี่ยออกมาต้นทุนต่ำค่ะ งานขายง่ายนะคะ ลูกค้าวัดแค่สะโพกแล้วสวมปื๊ดสวมปื๊ดได้เลย ดูซะก่อน ผ้าใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้าไฮไลท์ได้ไปทุกตัวแน่นอนพี่ดูเลยนะคะ เราโชว์ให้ดูทุกตัว
ฟ้าพาสเทล
สีสวยค่ะลูกค้า ผ้าใหม่ผ้าดี เปิดอย่างไวเลยนะ คละไซส์นะคะ
นี่
จะออกอวบจะเยอะกว่าด้วยสำหรับงาน ยู เอส มักจะเน้นใหญ่อยู่แล้วนะคะลูกค้า ทรงสวยๆเลย ออกทรงบอลลูนเยอะค่ะ งานติดแบรนด์เป็นปกตินะคะ มีอยู่แล้ว
เนี่ยทรงบอลลูนนี่เยอะ
พาเคลียร์ข้างหน้าให้หน่อยดิ
ได้เลย
ลูกค้าจะมองไม่เห็นความยาวขา มันติด
ไม่เจอกันหลายวันวันนี้มารีวิวให้สี่กระสอบนะคะ
อ่านานๆมาทีหนึ่งให้
เออ
ได้อยู่
เออ เนี่ยลูกค้าเล็กมีใหญ่มีค่ะ เยอะมากลูกค้าดูดิยังเหลืออีกอ่ะ นี่เปิดไว้ไม่รู้จะ ถ้าเป็นกระสอบอื่นหมดไปแล้วนะ แต่นี่ยังไม่หมดเลยนะคะ ผ้าสวยมาก ผ้าใหม่มาก คะลายนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะติดงานพื้นซะมากกว่าสำหรับงานเอวยืดโพลีจะเป็นผ้าพื้นซะเยอะกว่านะคะ อย่างสีดำๆอย่างเงี้ยลูกค้าใส่กับแบบเสื้อที่มีลายเนาะสบายๆ อย่างเงี้ยค่ะ คือสีแบบสุภาพ หนูว่าอันเนี้ยขายดี สีดำ สีดำเนี่ยขายดีนะลูกค้า เพราะว่าใส่ทำงานได้เนาะ ใช่อย่างเงี้ยระบายอากาศได้ดีด้วย
นี่น่ารัก
ป้ายดวงมาแล้วป้ายดวง
หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
ใครเอาบอกนะคะ ลูกค้ากับเอวยืดโพลีนะคะผ้าโพลี
สองหมื่นบาทค่ะ
ใส่ง่ายขายสบายกำไรเยอะค่ะ
อืมกวางตรงกลาง
เจ็ดสิบเก้าดอลลาร์เอาไปนะ
มันจะเป็นการทำให้สภาพคล่องของบริษัทเกิดความยากลำบากหรือเปล่าคะ
สวยค่ะ สวยนะผ้าดีเอาทำไมมีลีนินมาด้วยอ่ะ
โฆษณาอย่างเยอะ
ลูกค้าแถมลีนินไปหนึ่งตัวนะลีนินร้อยเปอร์เซ็นต์
มาได้ไง
ลีนินมาหนึ่งตัว
สวย
สวยนะดูดิ ทรงดีนะคะลูกค้า งานขายง่ายใส่สบายๆ เอาโยนหมดเลยว่ะลืมแขวน แขวนไม่พอแล้วมั้งนะ
ขอบคุณครับ
เต็ม ลูกค้าหางานไหนไม่เจออยากดูรีวิวแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ
เดี๋ยวมินจัดการให้
เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ อยากได้งานไหนอยากดูงานไหนก็บอกมา เราจัดให้ค่ะ
พอให้บอก ว้าวสวย
สวย สวยมากกว่านี้ก็
นี่ ดูซีซะก่อน
หาไม่ได้แล้ว
สีฟ้า
สวยนะสีเขียวสู้ไปวางคู่กันเลย เออ เห็นไหม
อ่าแดงมา
หวานมาก เกินล้นจอแหละ
แดง
แดงก็อยู่ตรงกลาง
แดงอะไร <laughs> แดงอะไรแล้ว
อ่ะ แหลมมาเลยนะ สวยนะลูกค้า เนี่ย สีอย่างเงี้ยหวานหวานใส่สบายสบาย เอาลูกรีวิวจ้างนะลูกค้า
จะหมดแล้ว
เอวยืดโพลี่นะคะ
โอเค
สะอาดมากค่ะสะอาดมากจริง
หมดแล้วอ่ะ
ผ้าสะอาด
ไม่แควนหมดละ
ไปไวนิดนึงเดี๋ยวเราจะรีวิวเสื้อต่อไหม เดี๋ยวมีต่อเสื้อนะเผื่อลูกค้าไปขายคู่กัน
ไม่มี อันนี้ แปดสอง
หมดยังไม่แขวนนะ
หมดแล้ว
แขวนเต็ม งอกแล้วลูกค้าผ้าสวยๆยังอยู่บานเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
อะไรอะตรงแก๊ปบอก
รถเมาของ
โอเคหมดเลย
ลาลามูฟ
อ๋อพี่เอสเหรอ
หมดเลย
พรุ่งนี้เลยบอกพี่เอสเอาไปเอาพรุ่งนี้ งานงานกระสอบมีแบรนด์นะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ มีแบรนด์ครับ
สนใจทักหลังไมค์ได้นะลูกค้ากระสอบรีวิวยังว่างครับ
ตัดสินใจก่อนได้เลยนะคะเราโชว์ให้ดูทุกตัว เกินสองร้อยนะคะเท่าไหร่ลูกค้านับเอาเลยนะได้ทุกตัวแน่นอน ไปเดี๋ยวพาไปดูที่ราว ไปด้วยนะครับ
หมูกรอบ
โสภากล้องนู้นครับ ไปเอาลูกรีวิวบอกนะคะลูกค้ากองอยู่ข้างล่างเต็มเลยนะแขวนไม่พอไหมแขวนหนูเต็มแล้วนะตัวนี้เป็นป้ายกีกานะคะลูกค้า ป้ายนี้นะ นะคะก็สอบระบุสองร้อยตัวนะคะ